โมจิครีมชีสผลไม้สดชิ้นนี้ขายแค่ชิ้นละ 20 บาทเอง แป้งสูตรนี้แช่เย็นแล้วก็ไม่แข็ง การทำแป้งใช้แป้งตัวนี้ตีผสมกับน้ำเดือด สูตรอยู่ในแคปชั่นนะคะ ใช้ความเร็วต่ำค่อยๆเทน้ำเดือดลงไป
คะ
พอแป้งดูดน้ำเข้าไปหมดแล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงขึ้นได้ เมื่อแป้งเริ่มเนียนใส่เนย ตีจนกระทั่งเนยเข้ากันดีกับตัวแป้งและแป้งเนียนพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทการทำครีมชีส นำครีมชีสตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องจนกระทั่งนิ่ม ตีครีมชีสให้กระจายตัว ใส่เนย ตีให้เข้ากัน ใส่นมข้นหวาน ตีให้เข้ากัน ใส่น้ำมะนาว ตีให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน นำวิปครีมมาตีจนกระทั่งขึ้นฟู คลิปนี้ใช้ Rich Eco Whip เพราะว่าราคาประหยัดอร่อย เมื่อขึ้นฟูแล้วถ้ายังไม่ใช้งานให้เก็บแช่ตู้เย็นไว้ ถัดมาทำแป้งนวลด้วยการเอาแป้งมันมาผัดด้วยไฟอ่อน 7-8 นาทีพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้ นำแป้งนวลหรือเนยมาทามือให้ทั่วก่อนจับแป้ง แบ่งแป้งขึ้นมาประมาณ 28-29 กรัม คลุกแป้งที่แบ่งแล้วกับแป้งนวลให้ทั่ว จากนั้นแผ่แป้งออก เน้นแผ่ที่บริเวณขอบนะคะบีบครีมชีส
บีบ
วางผลไม้คลิปนี้เลือกใช้องุ่นเพราะว่าตอนนี้ราคาองุ่นไม่แพง บีบวิปครีมด้านบนห่อให้เรียบร้อย
แอง
บรรจุใส่ถ้วยขนาด 3 ออนซ์ก่อนใส่โรยแป้งนวลเล็กน้อย โรยแป้งนวลเพิ่มด้านบนใช้พายจัดแต่งทรง ทำแล้วให้เก็บแช่ตู้เย็นไว้ตลอดเวลา 1 สูตรทำได้ทั้งหมด 32 ถ้วย ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยแนะนำให้ดูคลิปเต็มนะคะ